พามาดู พามาดูวัดที่เป็นธรรมชาติจริงๆ เลยเด้อนี่เด้อ วัดถ้ำแก้ว วัดถ้ำแก้ว อำเภอภักดีชุมพล จังหวัดชัยภูมิเด้อนี่เด้อนี่ ธรรมชาติวัดนี่ โอ้ เป็นป่า ยังเป็นป่าดิบอยู่เลย ป่าต้นไม้ใหญ่ๆ นี่ เต็มเลย เป็นธรรมชาติ ทำทางขึ้นก็สะดวกสบายหน่อยหนึ่ง คือรถขึ้นมาถึง อันนี้ นี่ทางขึ้น ทางขึ้นถ้ำเด้อนี่เด้อ ถ้ำแก้ว ถ้ำแก้ว นี่ ทางขึ้นไป โอ้ เป็นธรรมชาติสวยงาม นี่ภูเขา บนภูเขานี่ทางขึ้นเด้อนี่ ลาดชัน ชันเย็นเด้อนี่ น่ะ ธรรมชาติ ข้างสองข้างทาง เป็นป่าไผ่ อันนี้ทางลงไปอยู่กุฏิที่มาส่งครูบาอาจารย์ ท่านมาปลีกวิเวกมาอยู่นี่ มาอยู่กับหลวงปู่ หลวงปู่ลาวก็อายุ 80 กว่าปีแล้วเด้นี่ ที่ก่อตั้งวัดแห่งนี้ ยังแข็งแรงอยู่เลย โอ้ หลวงปู่ลาวแข็งแรงอยู่ วัดถ้ำแก้ว ป่าไผ่ โอ้ อุดมสมบูรณ์ ป่าไผ่ธรรมชาติเด้อ บ่มีใครปลูกเด้อนี่ มันเกิดเอง นี่ ตามธรรมชาติ อนุรักษ์ไว้ เขาเรียกป่า เขาเรียกไผ่อะไรไม่รู้นั่น ป่องยาวๆ นะ ป่าไม้ไผ่ธรรมชาติ โอ้ ต้นไม้ต้นนี้ใหญ่ขนาดเลย สูง โอ้ ลิบหลิ่วเลย มะค่าโมง มะค่าโมงอีหลีนะ มะค่าโมง มันต้นใหญ่จริงๆ นะ ธรรมชาติเนาะ นี่ทางขึ้น ขึ้นไปอีกไกลคันเด้นี่ บ่แม่นไกลๆ เด้นี่ ขึ้นไปข้างบน โอ้ ส่ำนี่ก็หอบแล้ว เหนื่อยแล้ว วัดถ้ำแก้ว อยู่ในป่าเลยนี่ ป่าเขาเลยนี่ วัดอันนี้ โอ้ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าธรรมชาติ สวยงาม เหมาะแก่การปลีกวิเวก เจริญธรรมกรรมฐานปฏิบัติธรรม โอ้ พระที่ท่านชอบปฏิบัติ ป่าแห่งนี้ดี ว้าย บ่ขึ้นไปดอกนี่ ทางขึ้นถ้ำเด้อนี่ ทางนี่ทางขึ้นไปถ้ำ ไปบนถ้ำ ก็มีพระอยู่ข้างบน มีกุฏิอยู่ แต่บ่ขึ้นไปดอก ไกลบดสูงไง <laughs> โอ้ คักจริงๆ ถ่ายให้ดูธรรมชาติสวยงาม นี่แหละการอุดมสมบูรณ์ป่าของป่า ผืนป่า เป็นธรรมชาติท่านอนุรักษ์ไว้ บ่มีใครมาตัดดอก เป็นป่าจริงๆ เลย ธรรมชาติ ไม้ไผ่ เขาเรียกไม้ไผ่อะไรนะ ป่องยาวๆ ไหม ป่องมันยาวๆ ไหม เดี๋ยวจะให้ดูเด้อ ป่องมัน ให้ดูป่องไม้ไผ่ นี่ ป่องยาวๆ เนี่ย อะไรมัน ป่องมันตั้งแต่คอมัน เห็นไหม นี่ โอ้ ยาวจริงๆ เนี่ย เขาเรียกไม้อะไรบ่รู้นะ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกกันเด้อ ถ้าใครรู้ เนี่ย ป่าธรรมชาติ ท่านมาบุกเบิกสร้างวัดขึ้น อยู่ในป่าในเขา ดู โอ้ย วิเวก เหมาะแก่การประพฤติปฏิบัติจริงๆ เลย เงียบสงบจริงๆ โอ้ ดี ดีจริงๆ เลย <laughs> เนี่ย ทางขึ้น รถเขาไปจอดได้เด้เนี่ย เอารถมาส่งครูบาอาจารย์ โยมเขามาส่งครูบาอาจารย์ ท่านไปจำพรรษาอยู่โคราชกลับมา ท่านก็มา รกเมิดเลย กุฏิรก เรามา โยมโชเฟอร์กำลังทำความสะอาดกุฏิให้ จัดระเบียบให้ครูบาอาจารย์ ท่านมาปลีกวิเวกอยู่นี่แหละ นู่น แหม ดู อย่าให้ดู อุดมสมบูรณ์บ่อุดมสมบูรณ์แล้วป่าน่ะ แหม ตึบเลย หนาตึบเลยแหละ เอ้ ดี ดีขนาดเลย เห็นแล้วมันก็ โอ้ จิตใจนี่ เย็นเยือกเย็นสบาย สบายเลย นี่ ครูบาอาจารย์ท่านสร้างห้องน้ำไว้ โอ้ สร้างมาหลายปีแล้วนี่ หลายปีแล้ว จนหลวงปู่เรา 80 กว่าปีแล้วเนาะ อายุ เราสร้างไว้ ให้พระได้มาประพฤติปฏิบัติ องค์ไหนอยากมาประพฤติปฏิบัติก็มาเด้อเนี่ย ติดต่อมาทางครูบาอาจารย์ภักดีชุมพล มาปลีกวิเวก อ้าย ดีแท้ๆ ว่าอาจารย์ท่านมาทำความสะอาด โอ้ รก มีทุกชนิดไม้เลยนี่ เขาเรียกว่าอะไร ไม้เบญจพรรณ มีทุกอย่าง ต้นไม้ กำลังทำความสะอาดให้ครูบาอาจารย์ กำลังจัดระเบียบให้ ท่านมาอยู่เลยแหละ ทีหนึ่งพอได้อยู่มา พอที่เข้าพรรษาท่านก็กลับไปจำพรรษาอยู่ที่โคราช นี่จำพรรษาแล้วท่านก็ออกมารับกฐินแล้ว ท่านก็มาออกปลีกวิเวกต่อ อยู่นี่ นี่ กุฏิ ดูกุฏิเด้อนี่ กุฏิกรรมฐานแท้ๆ เลยนี่ สิพังแลบ่พังแลเลย <laughs> โอ้ย ปลวกกินยังวะ ใครมีศรัทธากัน อยากมาช่วยก็มาเด้อนี่ แต่ว่าท่านบ่ได้สนใจดอกเรื่องหมู่นั้น ท่านมาปลีกวิเวกปฏิบัติธรรม พออยู่ได้ท่านก็อยู่นี่ สถานที่จงกรมของท่าน อาจจะมีมุ้งครอบกันยุงกันแมลงต่างๆ เดินจงกรม ค่ำกลางคืน อ้าว นี่มาอัปเดตให้ดูนะ ภักดีชุมพลเด้อ นี่วัดถ้ำแก้ว วัดถ้ำแก้ว นี่ อยู่ภักดีชุมพล จังหวัดชัยภูมิ